Gib mir Balenciaga, ja. Balenciaga. Gib mir Balenciaga. Balenciaga.
ไม่มีตัวไอตรงกลางตัวปลอม
เฮ้ย RQ เฮ้ยอันเนี้ย
ตัวปลอมที่ตัวปลอม
ผู้เล่นไหมผู้เล่นไหม RQ ตามเลยตามเลยตามเลยแทนตามเลย
เขาคือตัวปลอม
ตามเลยตามเลย ตามเลย
เขาตัวปลอมพี่เขาไม่ใช่ตัวจริง
โอ
ตัวจริง้จะต้องมีนี่ตัวที่มันเป็นตัวขีดขีดอะตรงกลาง
เออ ไม่ใช่ เนี่ยตัวหมา
อันเนี้ยตัวปลอม
เนี่ยผู้เล่นใหม่เขาอาจจะเป็นโค้ชอย่างเงี้ย เนี่ยผู้เล่นไหม
อ๋อคนในทีมเหรอ
เออ โถ
อ๋อน่าจะตัวสำรองอะเนี่ยตัวสำรองอะเนี่ย
ตัวสำรอง
ไหนไหนพาลงบูทแคมป์ดิพี่อยากรู้ฝีมือเขาอะ เอา
เฮ้ย เนี่ย RQ ของตัวจริงตัวจริง
ตัวจริง
ตัวจริงนี่แหละ
เดี๋ยวผมต้องไปดูแคนก่อน ถ้าหัวหน้าแคนไม่ใช่
เนี่ย
RQG9
เออ
แสดงว่าตัวปลอม
กี่โปมแล้วนี่ อู้สี่ตัวสบาย เฮ้ยกูมากับ RQ เว้ยกูมากับ RQ เว้ย
อ่ะเขายังไม่ได้แตะบูบูซะแล้ว
เอาดิ
อ้ายผมบอกแล้วเล่นตอนกลางคืนเจอแต่คนดัง เออดีเหมือนกันเล่นตอนกลางคืนเจอคนดัง
แทน อยู่กับ RQ เอาเป็นไงบวกแล้วแทน นี่
เฮ้ย
เอ้า
โอ้โหแม่ง
อุ้ย
อืม โดนเลย
คักว่ะ
โดดหน้าต่างโดนเลย โทษโทษโทษ
อุ้ยตัวจริงว่ะพี่ข้าว เอาเรื่องว่ะ
Marked a location.
บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
เล่น เล่นไม่เท่าไหร่พี่ครับจังหวะมันดักผมไม่ดีเลยมันนอนดักอยู่ ผมโดดลงออกหน้าต่างแล้วจังหวะยิง
โอ้ตกใจอะ QG9 โผล่มาอย่างนี้
แทนเก็บหมดตี้ได้อะเชื่อผมดิ
ผมชนะแน่นอน
confirm ว่า
9 คนผมยังเคยชิวมาแล้ว
สวย
อืม
ตัวใกล้ๆ
เฮ้ยมัน RQ ตัวจริงป่าวะผมว่าตัวจริงแล้วล่ะ ไม่เอ้ยสุ่มแต่เจอคนดังๆทั้งนั้น
นอนเลยแทน
พี่มันเจ็บมันเจ็บมันโตเขา เฮ้ยอาคิวจัดการดิ อาคิววัฒนอมชุบหน่อยชุบหน่อย เฮ้ย บิโก้บิโก้ช่วยผมหน่อยบิโก้ พี่โก้พี่โก้ โก้โก้ โก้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 
เฮ้ย
พี่ข้าวระวังนะพี่ข้าว
มึงลากอาคิวกู
อาคิวจบนะคะ
บนบ้าน ร่วงเว้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
คุณข้าวเก็บหมดไป
ไม่ มึงลากอาคิวกูไอ้แซด ไอ้แซด
ไหมคุณข้าวเขาโหดเนี่ยเป็นนักแข่งเนี่ย
มึงลากอาคิวกู
แน่เลยว่ะ ไอตัวนี้วิ่งมาไวยังวะไอตัวที่ยิงอาคิวตัวที่ยิงผมปะ
ผมเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ขับอย่างนี้ หาเลยเยี่ยโอ้ เอา ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย